บรรพบุรุษข้ามภพสยบหล้าตอนที่ ห้าร้อยหก พิสูจน์มหามรรคท่านอาจารย์ หลังจากที่ประมุขสำนักพิสูจน์มรรคสำเร็จ ภายในชั้นฟ้ามณฑลเทพหลี่ซูโออบกอดนางเข้าสู่ช่วงเวลาส่วนตัวของคนทั้งสอง ในใจของประมุขสำนักค่อนข้างจนใจ ผ่านไปหลายปีเช่นนี้ หลี่ซูเป็นครั้งคราวก็ยังคงชอบเรียกนางว่า ท่านอาจารย์ โดยเฉพาะในบางเวลา ถึงแม้จะจนใจแต่ในใจของนางก็ยังคงเต็มไปด้วยความหอมหวาน ปล่อยให้หลี่ซูโออบกอดนาง รุกรานนาง ความทรงจำมากมายในอดีตผุดขึ้นมาในหัว ความรักที่นางมีต่อหลี่ซูก็ยิ่งทวีคูณขึ้นตามกาลเวลาที่ผ่านไป เหมือนสุรา ยิ่งนานวันก็ยิ่งหอมหวานเวลาผ่านไป หลังจากที่ประมุขสำนักบรรลุเป็นอริยะแล้ว ตระกูลหลี่ก็มีอริยะถึงสี่คน เห็นตระกูลหลี่มีอริยะถึงสี่คนแล้ว ยังมีหลี่ซูที่น่ากลัวยิ่งนัก อริยะมารสี่คนของโลก เซียนมารก็ยิ่งไม่คิดที่จะยุ่งเกี่ยวกับหลี่ซู หลี่ซูยังไม่ได้เป็นจักรพรรดิเซียน แต่ยุคสมัยนี้ก็ได้กลายเป็นยุคสมัยของหลี่ซูโดยปริยายแล้วผ่านไปอีกหลายปีภายในโลกเซียนก็มีคนพิสูจน์มรรคบรรลุเป็นอริยะอีกครั้ง คนที่พิสูจน์มรรคก็คือหลิงอี้เอียนที่หลี่ซูนำมาจากโลกวิญญาณย่อย นางใช้กระบี่พิสูจน์มรรคกลายเป็นอริยะมรรคกระบี่ ตระกูลหลี่มีอริยะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น หลังจากที่หลิงอี้เยียนพิสูจน์มรรคสำเร็จได้สองล้านปีบุตรสาวสองคนของหลี่ซูกับจักรพรรดิโบราณก็ได้พิสูจน์มรรคสำเร็จในทะเลความโกลาหล มรรคที่พวกนางพิสูจน์ก็คล้ายกับจักรพรรดิโบราณล้วนเป็นอริยะโกลาหล ท่านพ่อ คนที่พิสูจน์มรรคสำเร็จก่อนก็คือหลี่ซี พอพิสูจน์มรรคสำเร็จนางก็พุ่งเข้าไปในอ้อมกอดของหลี่ซู ถึงแม้จะเป็นอริยะแล้วก็ยังคงชอบออดอ้อนเช่นนี้ ต่อมาก็คือหลี่อี้ หลังจากที่นางพิสูจน์มรรคสำเร็จก็พุ่งเข้าไปในอ้อมกอดของหลี่ซูเช่นกัน ออดอ้อน ทำให้จักรพรรดิโบราณรู้สึกน้อยใจเล็กน้อย โชคดีที่สองพี่น้องไม่ได้ลืมจักรพรรดิโบราณ จึงได้ไปออดอ้อนจักรพรรดิโบราณสักพัก จึงทำให้จักรพรรดิโบราณยิ้มออกมาได้ อริยะของตระกูลหลี่มีเพิ่มขึ้นมาอีกสองคน เพียงแต่ว่าตอนนี้คนที่รู้จักจักรพรรดิโบราณกับสองพี่น้องยังคงมีไม่มากนัก จักรพรรดิโบราณกับสองพี่น้องส่วนใหญ่จะอยู่ในทะเลความโกลาหล สายตาของนางมองไปยังโลกทั้งปวง ทะเลความโกลาหลในตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกของโลกทั้งปวงแล้ว เพียงแต่ห่างไกลจากโลกทั้งปวงที่แท้จริงอยู่ไม่น้อย เพราะโลกภายในนั้นยังคงมีโลกที่แข็งแกร่งไม่มากนัก แต่ก็ยังคงแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่องน่าจะเพียงพอแล้ว วันนี้ในที่สุดหลี่ซูก็ตัดสินใจที่จะพิสูจน์มหามรรคเป็นอริยมหามรรคแล้ว ดังนั้นภายในโลกเซียนหลี่ซูจึงได้เริ่มต้น แต้มพิสูจน์มรรคที่สะสมมาสองสิบล้านปี เริ่มถูกใช้ไปอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับการเริ่มต้นของหลี่ซูโลกทั้งใบก็สั่นสะเทือน ในชั่วขณะนี้สามภพสั่นสะเทือน นี่คือมีคนกำลังพิสูจน์มหามรรคภายในสามภพอริยะทั้งหมดต่างก็ตกใจเป็นคนแรก อริยะมากมายต่างก็ตกใจเป็นคนแรกมุ่งหน้าไปยังต้นกำเนิดของความผันผวน เป็นหลี่ซู เป็นเขาจริงๆ ภายในโลกเซียนหลังจากที่อริยะมากมายรับรู้ว่าเป็นหลี่ซู ต่างก็ตกใจแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจมากนักที่ตกใจก็คือการเติบโตของหลี่ซูนั้นเร็วยิ่งนักตอนนี้กลับเริ่มพิสูจน์มหามรรคเป็นอริยมหามรรคแล้วที่ไม่ได้รู้สึกแปลกใจมากนักก็เป็นเพราะหลี่ซูเมื่อ หนึ่งพัน กว่าล้านปีก่อนก็เทียบเท่ากับจักรพรรดิเทียมแล้วการเติบโตของหลี่ซูตลอดทางก็ยังคงน่ากลัวยิ่งนักจึงทำให้พวกเขาไม่ได้รู้สึกแปลกใจมากนักไม่เพียงแต่โลกเซียนโลกเซียนมารกับโลกเซียนอสูรก็ยังคงตกใจเช่นกันไม่นานอริยมารกับอริยอสูรมากมายก็มาถึงนอกโลกเซียนเป็นเขาอริยมารสี่คนหรี่ตาลงจบตอนบรรพบุรุษข้ามภพสยบหล้าตอนที่ห้าร้อยเจ็ดความมืดที่โหมกระหน่ำห้าห้าห้าเบื้องบนท้องฟ้าสูงดังก้องไปด้วยเสียงหัวเราะอันแจ่มใสของเจ้ามัคคาชางชิงหลี่ซูในฐานะที่เป็นบุตรเขยของเขาเมื่อเห็นหลี่ซูเริ่มพิสูจน์มหามรรคแล้วเขาก็ย่อมดีใจเจ้ามัคคาเสวียนหยวนก็ยินดีกับหลี่ซูเช่นกันส่วนบนชั้นฟ้ามณฑลเทพเหล่าคนตระกูลหลี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าจะยินดีขนาดไหนท่านบรรพบุรุษกำลังจะพิสูจน์มรรคเป็นอริยมหามรรคแล้วครั้งหนึ่งที่หลี่ซูพิสูจน์มรรคเป็นอริยมหามรรคได้สำเร็จยุคสมัยนี้ก็จะเป็นของหลี่ซูโดยสมบูรณ์เป็นของตระกูลหลี่โดยสมบูรณ์เช่นกันอริยะอริยเทียมกึ่งอริยะของตระกูลหลี่ต่างก็เตรียมพร้อมการพิสูจน์มหามรรคของหลี่ซูครั้งนี้ความเป็นไปได้ที่จะราบรื่นนั้นต่ำมากนอกโลกเซียนจักรพรรดิโบราณกับบุตรสาวสองคนของหลี่ซูก็ได้ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นสายตาของจักรพรรดิโบราณมองไปยังทะเลความโกลาหลส่วนลึกระหว่างคิ้วมีความกังวลเล็กน้อยหลายปีผ่านไปนางห่างจากการกลับไปยังระดับจักรพรรดิเซียนเพียงเล็กน้อยแล้วแต่นางไม่ได้พิสูจน์มรรคอย่างบุ่มบามหลายปีมานี้นางกับหลี่ซูได้เดินทางในทะเลความโกลาหลทำให้นางมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์ในทะเลความโกลาหลถึงแม้ว่านางในตอนนั้นจะได้จัดการมหาความชั่วร้ายในทะเลความโกลาหลไปจำนวนมากแต่สถานการณ์ที่หลี่ซูต้องเผชิญหน้าในตอนนี้ไม่ได้ดีไปกว่าตอนนั้นมากนักกลับแย่ยิ่งกว่าเพราะในยุคสมัยของนางอริยะมรรคผีร้ายมีเพียงไม่กี่คนตอนนี้กลับมีมากกว่าหนึ่งคนเมื่อเทียบกับอดีตมรรคผีร้ายในตอนนี้กลับแข็งแกร่งยิ่งขึ้นอะเวลานี้สายตาของนางมองไปยังโลกเซียนค่อนข้างประหลาดใจสาเหตุที่ประหลาดใจก็คือความเร็วในการพิสูจน์มหามรรคของหลี่ซูนั้นเร็วเกินไปเร็วจริงๆหลี่ซูได้สะสมแต้มพิสูจน์มรรคมากกว่าสิบล้านปีก็เพื่อวันนี้เดิมทีการพิสูจน์มหามรรคตั้งแต่เริ่มต้นจนสำเร็จหากไม่มีเวลาหลายพันหลายหมื่นปีก็แทบจะเป็นไปไม่ได้จักรพรรดิโบราณในตอนนั้นก็ใช้เวลาเกือบ หนึ่งหมื่น ปีแต่หลี่ซูสะสมแต้มพิสูจน์มรรคไว้มากมายเช่นนี้ก็คือเตรียมที่จะพิสูจน์มรรคสำเร็จภายในหนึ่งร้อยปีหนึ่งร้อยปีพิสูจน์มรรคแม้มหาความชั่วร้ายจะรับรู้ถึงความเคลื่อนไหวรีบออกมาในทันทีก็สายเกินไปแล้วคนเหล่านี้ซ่อนตัวอยู่ไกลมากต้องการมาถึงโลกเซียนก็ไม่มีทางเร็วนักเว้นเสียแต่ว่าจะมีวิชาลับพิเศษบางอย่างคล้ายกับการเปลี่ยนแปลงจริงและเท็จของหลี่ซูที่สามารถข้ามมิติที่ยาวไกลได้ในทันทีแต่มหาความชั่วร้ายประเภทนี้ย่อมมีไม่มากนักเวลานี้ตามการเริ่มต้นพิสูจน์มรรคของหลี่ซู ความผันผวนที่เกิดจากการพิสูจน์มรรคได้แผ่กระจายออกไปเหมือนระลอกคลื่น ความผันผวนแบบนี้เมื่อเทียบกับความผันผวนตอนที่หลี่ซูพิสูจน์มรรคเป็นอริยะแล้ว ขอบเขตที่แผ่กระจายออกไปนั้นกว้างกว่ามาก ความเร็วก็เร็วยิ่งกว่า นี่คือความผันผวนในระดับมหามรรค นี่คือในสถานที่ที่ห่างไกลจากโลกเซียนอย่างมาก ภายในแดนต้องห้ามที่ไม่มีแสงสว่างแม้แต่น้อย มีเสียงหนึ่งดังขึ้น มีคนถูกปลุกขึ้นมา จังหวะมหามรรคมีคนกำลังจะพิสูจน์มรรคจักรพรรดิเซียน หลังจากที่คนผู้นั้นตั้งใจฟังสักพัก เสียงก็เริ่มจากที่เบาไกลเป็นดังขึ้นเรื่อยๆ จนถึงที่สุดก็กลายเป็นเสียงคำราม จากนั้นแดนต้องห้ามทั้งหมดก็สั่นสะเทือน สิ่งมีชีวิตที่หลับไหลอยู่ต่างก็ถูกปลุกขึ้นมาทีละคน รีบลุกขึ้นมาถึงเวลาแล้ว โฮกในที่สุดก็ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วหรือ รีบหน่อยหากไปช้าก็จะไม่ได้ส่วนแบ่งมากมายแล้ว ภายในแดนต้องห้ามเงาร่างที่ปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำทีละเงา ต่างก็ตื่นขึ้น จากนั้นก็พุ่งเข้าหาโลกเซียนพร้อมกัน มิใช่เพียงแค่แดนต้องห้ามแห่งเดียว ภายในทะเลความโกลาหลภายในดินแดนลับแห่งหนึ่ง ความผันผวนที่เกิดจากการพิสูจน์มหามรรคของหลี่ซูก็ได้แผ่กระจายมาถึงที่นี่ มหาความชั่วร้ายที่หลับไหลอยู่ก็ได้ลืมตาขึ้น มหาความชั่วร้ายผู้นี้ก็คือกึ่งจักรพรรดิเงามืดที่เคยมาร่วมกับมหาความชั่วร้ายจำนวนมากโจมตีโลกเซียนตอนที่อริยะไม่อยู่ นางในตอนนี้อยู่เพียงลำพัง นางได้หลับไหลอยู่ที่นี่มานานกว่าสิบล้านปีแล้ว เวลานี้หลังจากที่รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวจากโลกเซียน มหาความชั่วร้าย ผู้นี้ก็ได้ออกเดินทาง มุ่งหน้าไปยังโลกเซียนอย่างเงียบๆ ความผันผวนนี้เป็นโลกเซียน ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยเงาผีที่น่ากลัว จักรพรรดิเซียนมหาความชั่วร้ายที่ถูกหลี่ซูไล่ล่าจนต้องหลบหนีเข้าไปก็ได้ตื่นขึ้น หนึ่งพัน กว่าปีมานี้ คนผู้นี้ได้หลบอยู่ในนั้นอย่างเงียบๆรักษาบาดแผลของตนเอง การต่อสู้ครั้งก่อนการสูญเสียของเขามากมายเหลือเกิน ลูกน้องทั้งหมดถูกหลี่ซูสังหาร ไม่เพียงแต่สูญเสียต้นไม้โกลาหลไป ตัวเขาเองที่เคยเป็นถึงจักรพรรดิเซียน ยังถูกหลี่ซูไล่ล่าหลายหมื่นปี นี่เป็นความอัปยศอย่างมาก ยิ่งกว่านั้นพลังทะลวงสุญตาของเขายังถูกใช้ไปมากกว่าครึ่งหนึ่ง สิ่งนี้ทำให้เขาเจ็บปวดอย่างมาก ตอนนี้โลกเซียนกลับมีคนกำลังพิสูจน์มรรคจักรพรรดิเซียน ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว ภายในดวงตาของเขาเผยความเย็นชาออกมา ด้านหลังเขาเงาผีทีละเงาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น จบตอน บรรพบุรุษข้ามภพสยบหล้าตอนที่ ห้าร้อยแปด วางแผนล่อปลาใหญ่ เวลานี้ภายในโลกเซียนความก้าวหน้าของหลี่ซูมิใช่เพียงแค่รวดเร็วธรรมดา แต้มพิสูจน์มักราวกับกระแสน้ำเชี่ยวกรากพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขาผลักดันให้เขาก้าวไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่น่าตกใจ ทำไมถึงเร็วยิ่งนักเช่นนี้ จักรพรรดิโบราณรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้าง อริยะแห่งสามภพกลับไม่รู้สึกประหลาดใจเหมือนนาง แต่ละคนต่างก็จ้องมองอย่างตั้งใจ พวกเขามิได้พิสูจน์มหามรรคจึงไม่รู้ว่าความเร็วปกติในการพิสูจน์มหามรรคควรเป็นเช่นไร พวกเขาในตอนนี้ต่อหน้าหลี่ซูกลับกลายเป็นศิษย์แม้แต่อริยมารทั้งสี่ต่างก็จ้องมองอย่างตั้งใจเรียนรู้อยู่ หากวันหนึ่งพวกเขาสามารถพิสูจน์มหามรรคได้เล่า แต่จักรพรรดิโบราณเคยเป็นถึงจักรพรรดิเซียน จึงรู้ว่ากระบวนการนี้ต้องใช้เวลานานเท่าใด เมื่อเทียบกับนางในตอนนั้น หลี่ซูในตอนนี้กลับเร็วจนเกินไปอยู่บ้างเวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่า สายตาของจักรพรรดิโบราณมองไปยังทิศทางหนึ่ง ที่นั่นดูเหมือนไม่มีอะไรแต่นางรู้สึกว่าทิศทางนั้นมีคนมาถึงแล้ว ที่นั่นมีคนมาถึงจริงๆ ภายในทะเลความโกลาหลมีรูมืดพิเศษอยู่บ้างถูก มหาความชั่วร้าย บางคนควบคุมเอาไว้ รูมืดเหล่านี้ ปกติแล้วจะไม่ถูกใช้งาน แต่ตอนนี้เวลาเก็บเกี่ยวมาถึงแล้ว มหาความชั่วร้าย บางคนจึงได้ใช้งานรูมืดเหล่านี้ เดินทางไปยังโลกเซียน เพียงแต่ตอนนี้หลี่ซูพิสูจน์มรรคได้เพียง ห้าสิบ ปี มหาความชั่วร้ายที่สามารถมาถึงเร็วยิ่งนักเช่นนี้มีน้อยมาก พลังของมหาความชั่วร้ายผู้นี้ก็ยังคงไม่เลวได้ไปถึงระดับจักรพรรดิเทียมแล้ว แต่หลังจากที่เขามาถึงก็ยังคงไม่ได้ลงมือ โลกเซียนในตอนนี้แข็งแกร่งยิ่งนัก เขาเพียงคนเดียวทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงซ่อนตัวรอคอยอย่างเงียบๆที่นั่น หลี่ซูยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่อง ตามกาลเวลาที่ผ่านไป ความผันผวนที่หลี่ซูก่อขึ้นก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ใกล้สำเร็จแล้ว เก้าสิบ กว่าปีให้หลังภายในดวงตาของจักรพรรดิโบราณก็มีประกายแวววาวปรากฏขึ้น หลี่ซูเร็วยิ่งนักเช่นนี้ใกล้จะสำเร็จแล้ว เขาก้าวข้ามไป เก้าสิบเก้า ก้าวแล้ว ขาดเพียงก้าวเล็กๆ ก็จะสามารถพิสูจน์มรรคสำเร็จเป็นจักรพรรดิได้ แต่จนกระทั่ง หนึ่งร้อย กว่าปีให้หลัง หลี่ซูกลับยังคงไม่สำเร็จ เกิดอะไรขึ้นถูกขัดขวางหรือจักรพรรดิโบราณอดไม่ได้ที่จะกังวลอยู่บ้าง ก้าวสุดท้ายนี้อันตรายที่สุดจริงๆ ตอนที่นางก้าวข้ามก้าวนี้ก็ยังคงใช้เวลาถึง สามพัน ปี ระหว่างนั้นยังคงเผชิญหน้ากับอันตรายหลายครั้ง เพียงแต่ไม่นานจักรพรรดิโบราณก็นึกถึงรูปแบบการกระทำของหลี่ซู เขาจะไม่เตรียมที่จะล่อคนเหล่านั้นให้มาถึง แล้วจึงสำเร็จในคราวเดียวกระมัง เพียงแต่การทำเช่นนี้จะมีความเสี่ยงอย่างมาก จักรพรรดิโบราณคิด ยิ่งคิดนางก็ยิ่งรู้สึกว่าเป็นเช่นนั้น ถึงแม้การทำเช่นนี้จะมีความเสี่ยงอย่างมาก แต่หากหลี่ซูซัมเอรอไม้ไต่คูจอพิสูจน์มหามระโรคสำเร็จ เป็นอริยมหามรรคก่อนที่มหาความชั่วร้ายเหล่านั้นจะมาถึง มหาความชั่วร้ายเหล่านั้นก็มีแน่ว่าจะมาถึง เวลาที่ดีที่สุดในการเก็บเกี่ยวของมหาความชั่วร้าย ก็คือตอนที่มีคนพิสูจน์มรรคเป็นจักรพรรดิเซียน เวลานี้ยุคสมัยหนึ่งได้พัฒนาไปถึงจุดสูงสุด เป็นช่วงเวลาที่แข็งแกร่งที่สุด หากพิสูจน์มรรคสำเร็จแล้วจักรพรรดิเซียนจะไร้เทียมทานสำหรับมหาความชั่วร้าย กลับไม่ใช่เรื่องดี ดังนั้นหลี่ซูในตอนนี้จึงมีโอกาสสูงที่จะเตรียมใช้ตนเองเป็นเหยื่อล่อ เพียงแต่การล่อปลาแบบนี้มีความเสี่ยงอย่างมาก เดิมที่ก้าวสุดท้ายก็ยากที่จะก้าวข้าม หากถูกมหาความชั่วร้ายรบกวนก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้น แต่หลี่ซูกลับยอมเสี่ยงที่จะล่อปลา เรื่องนี้ทำให้จักรพรรดิโบราณรู้สึกชื่นชมอยู่บ้าง เป็นเช่นนั้นจริงๆ ไม่นานจักรพรรดิโบราณก็ได้ค้นพบสิ่งใหม่ หลี่ซูกำลังถอย เขากลับไปหลายก้าวเช่นนี้เอง จึงสามารถหลอกลวงมหาความชั่วร้ายบางคนได้ นี่คือการล่อปลาอย่างแท้จริงแล้ว สมกับเป็นผู้ชายของข้า บนใบหน้าของนางมีรอยยิ้มปรากฏขึ้นเวลาผ่านไป ไม่นาน หนึ่งพัน ปีก็ผ่านไปหลี่ซูยังคงไม่สำเร็จ จากนั้น สองพัน ปีผ่านไปหลี่ซูก็ยังคงไม่สำเร็จ แต่ความจริงแล้วเขาสามารถพิสูจน์มรรคสำเร็จได้ตลอดเวลา หลี่ซูกำลังล่อปลาจริงๆ สะสมแต้มพิสูจน์มรรคมา หนึ่งพัน กว่าหมื่นปี สามารถพิสูจน์มหามรรคได้อย่างง่ายดาย หากไม่ล่อปลามาสักกลุ่มหนึ่งก็คงจะน่าเสียดาย สายตาของเขามองไปยังฟ้านอกสวรรค์ สองพัน ปีผ่านไปที่นั่นมีมหาความชั่วร้ายจำนวนมากเดินทางมาถึงแล้ว แต่คนเหล่านี้ยังคงไม่ได้ลงมือ ดูท่าทางแล้วคงจะรอให้คนอื่นๆมาถึงมากขึ้น อีกหลายร้อยปีให้หลังในที่สุดภายในฟ้านอกสวรรค์กลุ่มเงาผีก็มาถึง คึกคักยิ่งนัก ภายในความมืดจักรพรรดิเซียนมหาความชั่วร้าย รับรู้ได้ถึงมหาความชั่วร้ายที่ซ่อนตัวอยู่โดยรอบจึงได้ยิ้มย่อออกมา ตอนนี้ถึงเวลาแก้แค้นแล้ว ลงมือ เขาได้รวบรวมพลังสังหารออกไปก่อน ตามการสังหารของเขาภายในฟ้านอกสวรรค์จำนวนของมหาความชั่วร้ายมากกว่าครั้งก่อนหลายเท่าพลังก็เพิ่มขึ้นมากกว่าหนึ่งร้อยเท่า ต่างก็พุ่งเข้าหาโลกเซียน ปลาในระลอกนี้ใหญ่โตยิ่งนัก จบตอน บรรพบุรุษข้ามภพสยบหล้าตอนที่ ห้าร้อยเก้า ทั้งปวงมืดมิด ภายในฟ้านอกสวรรค์พร้อมกับมหาความชั่วร้ายจำนวนมากพุ่งเข้าโจมตีชั่วขณะหนึ่งสามภพต่างก็สั่นสะเทือน ครั้งนี้มหาความชั่วร้ายที่มาถึงแข็งแกร่งกว่าระลอกก่อนหน้ามากนักจำนวนก็ยังคงมากกว่า ถึงแม้ว่า หนึ่งพัน กว่าล้านปีมานี้หลี่ซูได้สังหารมหาความชั่วร้ายไปสิบกว่าคนครั้งก่อนจำนวนมหาความชั่วร้ายที่หลี่ซูสังหารก็ยังคงมากกว่าสิบคน แต่ครั้งนี้จำนวนมหาความชั่วร้ายที่มาถึงกลับทะลุเกินหนึ่งร้อยคนแล้ว มหาความชั่วร้ายเหล่านี้พุ่งเข้าใส่โลกเซียนอย่างบ้าคลั่ง ถึงแม้จำนวนคนจะไม่มากนักแต่สามารถใช้วลีบดบังท้องฟ้าได้อย่างแท้จริง แม้แต่แสงสว่างที่โลกเซียนส่องไปยังภพภูมิต่างๆก็ยังคงถูกปิดกั้นอย่างสิ้นเชิง คนเหล่านี้มาจริงๆด้วย เจ้ามัคคาชางชิงได้ลงมือเป็นคนแรก อริยะคนอื่นๆภายในโลกเซียนต่างก็ระดมพลังขึ้นมาเช่นกัน ชั่วขณะหนึ่งโลกเซียนทั้งหมดต่างก็ปั่นป่วน ภายในโลกเซียนใครก็ตามเพียงแค่เงยหน้าขึ้นก็ยังคงสามารถมองเห็นเดชานุภาพอริยะที่น่ากลัวยิ่งนักที่อริยะแต่ละคนปลดปล่อยออกมาบนท้องฟ้าสูง ถึงแม้ว่ามหาความชั่วร้ายจะมีมากมายแต่อริยะมากมายต่างก็ไม่หวาดกลัว ก่อนหน้านี้ภายในซากโบราณอริยะเหล่านี้ต่อสู้กันอย่างยากลำบาก แต่ครั้งนั้นอยู่ในทะเลความโกลาหล ที่นี่คือโลกเซียน พลังต่อสู้ของอริยะแต่ละคนเมื่อเทียบกับตอนที่อยู่ในทะเลความโกลาหล แข็งแกร่งกว่าสิบเท่าอริยะมากมายร่วมมือกัน แม้แต่จักรพรรดิเซียนก็ยังคงสามารถต่อสู้ได้ เพียงแต่อริยะมากมายยังคงไม่รู้ครั้งนี้ศัตรูที่พวกเขาต้องเผชิญหน้า น่ากลัวยิ่งนัก ตูม คนที่ลงมือเป็นคนแรกก็คือจักรพรรดิเซียนมหาความชั่วร้ายในซากโบราณคนนั้น เขาไม่ได้ใช้พลังทะลวงอาคม ป้องกัน แต่กลับใช้พลังอริยะมรรคผีร้าย เริ่มต้นการโจมตี เจ้ามัคคาชาง ชิงส่งเสียง อืม เบาๆภายในมือถือพัดหนึ่งอันพัดอันนี้ราวกับว่ามีโลกนับไม่ถ้วน เพียงแค่สะบัดเบาๆก็สามารถต้านทานอีกฝ่ายเอาไว้ได้แต่ในทันทีเงาผีที่น่ากลัวตนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นบนร่างกายแผ่กระจายกลิ่นอายที่น่ากลัวยิ่งนักเงาผีผู้นี้เพียงแค่ลงมือก็ทำให้สีหน้าของอริยะมากมายเปลี่ยนไปเจ้ามัคคาเสวียนหยวนร่วมมือกับอริยะอีกคนหนึ่งกลับไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้แต่เงาผีเช่นนี้มิได้มีเพียงตนเดียวแต่กลับมีหลายตนนี่ก็ยังคงไม่ใช่จุดจบมหาความชั่วร้ายกว่าหนึ่งร้อยคนก็ได้พุ่งเข้ามาเช่นกันบุกโจมตีโลกเซียนทุกทิศทุกทางการต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้นมหาความชั่วร้ายเหล่านี้กลับได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดรูปแบบการต่อสู้ของพวกมันก็ยังคงเหมือนกับก่อนหน้านี้ นั่นก็คือเพียงแค่เริ่มต้นก็ใช้พลังทั้งหมดต้องการทำลายโลกเซียนในครั้งเดียวฮ่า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 ครั้งนี้โลกเซียนต้องพินาศกลืนกินยุคสมัยนี้ครั้งก่อนมหาความชั่วร้ายเหล่านี้ที่ถูกหลี่ซูเล่นงานจนต้องหนีไปอย่างน่าเวทนาต่างก็ส่งเสียงโห่ร้องขึ้นมาพวกมันถูกหลี่ซูเล่นงานจนน่าเวทนายิ่งนักตอนนี้มีโอกาสแก้แค้นแล้วยังคงสามารถเก็บเกี่ยวยุคสมัยนี้ได้แต่ละคนจึงรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งถึงแม้ว่าอริยะของโลกเซียนจะแข็งแกร่งแต่ก็ยังคงต้านทานไม่ไหวแล้วอริยะของตระกูลหลี่ก็ได้ลงมือเช่นกันเพียงแต่ภายใต้การร่วมมือกันของมหาความชั่วร้ายจำนวนมากเช่นนี้ก็ยังคงไม่มีประโยชน์ลงมือจอมอสูรสองคนกำลังเตรียมที่จะลงมือก็มีมหาความชั่วร้ายหลายคนพุ่งเข้าใส่โลกเซียนอสูรพวกเขาจึงจำเป็นต้องกลับไปป้องกันโลกเซียนอสูรจะลงมือหรือไม่พวกเจ้าสองคนกลับไปป้องกันพวกเราลงมือเจ้ามารทั้งสี่ก็ได้ตัดสินใจอย่างรวดเร็วเจ้ามารสองคนกลับไปป้องกันโลกเซียนมารเจ้ามารอีกสองคนช่วยเหลือโลกเซียนถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่พอใจหลี่ซูก็ยังคงอยากจะปราบปรามโลกเซียนแต่ตอนนี้พวกเขาก็จำเป็นต้องลงมือเพราะหากโลกเซียนพินาศโลกเซียนมารก็จะไม่เหลือเช่นกันบนท้องฟ้าสูงการต่อสู้กลับกลายเป็นดูเดือดยิ่งนักอริยะมากมายร่วมมือกันต่อสู้กับศัตรูแต่ศัตรูมีมากมายเหลือเกินแข็งแกร่งเหลือเกินมหาความชั่วร้ายเหล่านี้ได้บุกเข้าไปในขอบเขตของโลกเซียนในฟ้านอกสวรรค์แล้วกฎเกณฑ์ของโลกเซียนกำลังถูกบีบอัดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเร็วเข้าดูสิภายในโลกเซียนเซียนมากมายเงยหน้าขึ้นมองก็ได้เห็นฉากที่น่ากลัวยิ่งนักดวงอาทิตย์ของโลกเซียนเกือบจะถูกความมืดบดบังแล้วราวกับสุริยุปราคามักผีร้ายได้บุกเข้าไปในโลกเซียนอย่างสิ้นเชิงแล้วชั่วขณะนี้ภพภูมิทั้งปวงมืดมิดอาณาจักรวิญญาณทั้งหมดต่างก็สูญเสียแสงสว่างจบตอนบรรพบุรุษข้ามภพสยบหล้าตอนที่ห้าร้อยสิบอริยมหามรรคเกิดอะไรขึ้นไม่รู้กระมังสุริยุปราคาหรือเบื้องล่างโลกเซียนภายในอาณาจักรวิญญาณมากมายนับไม่ถ้วน ปุถุชนและผู้บำเพ็ญต่างก็เงยหน้าขึ้นมองตอนนี้ยังคงเป็นเวลากลางวันแต่กลับมืดมิดแล้วภายใต้การปลุกปั่นของมหาความชั่วร้ายมากมายมรรคผีร้ายได้บุกโจมตีอย่างรุนแรงภายใต้การเสริมพลังของมรรคผีร้ายข้อได้เปรียบของมหาความชั่วร้ายก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าอริยะของตระกูลหลี่และโลกเซียนรวมกันจำนวนก็ทะลุสิบคนแล้วอริยะมารสองคนของโลกเซียนมารก็ได้ลงมือพร้อมกันแล้วเช่นกันแต่ก็ยังคงไม่สามารถต้านทานมหาความชั่วร้ายจำนวนมากเช่นนี้ได้มหาความชั่วร้ายเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีจำนวนมาก พลังก็ยังแข็งแกร่งอย่างมากภายในนั้นระดับจักรพรรดิเซียนก็มีหลายคนการต่อสู้เช่นนี้ทำให้อริยะมากมายของสามภพต่างก็ตกตะลึงเล็กน้อยพวกเขาที่มีต่อสถานการณ์ในทะเลความโกลาหลย่อมไม่สามารถเข้าใจได้เท่าจักรพรรดิโบราณแต่ก็ยังคงรู้บ้างเพียงแต่พวกเขาไม่คิดเลยว่ามหาความชั่วร้ายจะมีมากมายเช่นนี้คนเหล่านี้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ยุคสมัยล่มสลายกระมังต้านทานเอาไว้เจ้ามัคคาชางชิงลงมืออย่างเต็มที่ในฐานะที่เป็นอริยะของยุคสมัยนี้เขาจะยอมรับจุดจบเช่นนี้ได้อย่างไรค่ายกลกระบี่ชางชิงก็ถูกเขาเริ่มใช้งานแล้วอริยะของตระกูลหลี่ส่วนใหญ่อยู่เคียงข้างหลี่ซูร่วมมือกันต่อสู้แต่ก็ยังคงต่อสู้อย่างยากลำบากยิ่งนักท่านแม่พวกเรายังไม่ลงมือหรือเจ้าคะภายในฟ้านอกสวรรค์บุตรสาวสองคนของหลี่ซูร้อนใจเล็กน้อยจักรพรรดิโบราณส่ายหัวยังก่อนพวกเรารับผิดชอบปิดประตูก็เพียงพอแล้วปิดประตูสองพี่น้องไม่เข้าใจมาหลังจากที่จักรพรรดิโบราณมองหลี่ซูอีกครั้งหนึ่งก็จูงมือสองพี่น้องถอยห่างออกไปอย่างเงียบๆนางเลือกที่จะเชื่อมั่นในหลี่ซูดังนั้นนางจึงตัดสินใจช่วยหลี่ซูล็อกประตูปิดล้อมมหาความชั่วร้ายให้ได้มากที่สุดเพียงแต่เวลานี้ภายในโลกเซียนแสงสว่างของดวงอาทิตย์ก็ได้มืดมัวลงมักผีร้ายกำลังบุกโจมตีเข้ามายังยุคสมัยนี้อย่างบ้าคลั่งนี่เป็นการปะทะกันของมักแม้แต่ดวงอาทิตย์ก็ยังคงเกือบจะดับลงดวงอาทิตย์ของโลกเซียนนั้นใหญ่มากใหญ่อย่างมากราวกับทางช้างเผือกแต่ก็ยังคงต้านทานศัตรูที่บุกเข้ามามากมายไม่ไหวอริยะมากมายต่างก็ไร้หนทางที่จะหยุดยั้งแล้วแต่เวลานี้ภายในชั้นฟ้ามณฑลเทพต้าหลัวไท่อี่ของตระกูลหลี่มากกว่า หนึ่งพัน คนและกึ่งอริยะอริยเทียมมากกว่าหนึ่งร้อยคนต่างก็พุ่งออกมาจากนั้นมหาค่ายกลขนาดใหญ่ก็ได้เริ่มทำงานอย่างรวดเร็วต้าหลัวไท่อี่กึ่งอริยะอริยเทียมมากกว่า หนึ่งพัน คนเหล่านี้ได้ส่งพลังทั้งหมดเข้าไปในมหาค่ายกลอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงคำรามที่ดังกึกก้องก็เห็นว่ามักผีร้ายที่ปกคลุมดวงอาทิตย์กำลังถูกขับไล่ต้าหลัวเมื่อเทียบกับอริยะแล้วถึงแม้จะด้อยกว่ามากแต่ต้าหลัวของตระกูลหลี่มีมากมายเหลือเกินยิ่งกว่านั้นภายในนั้นยังคงมีกึ่งอริยะอริยเทียมมากกว่าหนึ่งร้อยคนมีต้าหลัวขึ้นไปมากมายเช่นนี้มหาความชั่วร้ายมากมายเห็นว่าตระกูลหลี่แข็งแกร่งเช่นนี้ต่างก็ดีใจยิ่งนักตูมเวลานี้ภายในฟ้านอกสวรรค์ดาวขนาดใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยความมืดก็ได้พุ่งเข้ามาดาวดวงนี้เมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ของโลกเซียนแล้วถึงแม้จะเล็กกว่าแต่บนนั้นกลับมีโซ่สีดำที่ยาวไม่รู้ว่ากี่ร้อยล้านลี้เชื่อมต่ออยู่ดาวดวงนี้ได้พุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์ของโลกเซียนอย่างรุนแรงจนกระทั่งเวลานี้ผู้คนจึงได้เห็นว่าปลายโซ่นั้นถูกเงาร่างที่สูงใหญ่ราวกับไม่มีที่สิ้นสุดจับเอาไว้เป็นมหาความชั่วร้ายอีกคนหนึ่งยิ่งกว่านั้นพลังเดิมของมหาความชั่วร้ายผู้นี้ก็ยังคงเป็นระดับจักรพรรดิเซียนแย่แล้วสีหน้าของเจ้ามัคคาชางชิงเปลี่ยนไปเขาไม่มีเวลาแยกตัวแล้วอริยะคนอื่นๆก็ยังคงต่อสู้อย่างยากลำบากยิ่งนักหากมิใช่เพราะเก้าชั้นฟ้าของโลกเซียนภายใต้การควบคุมของพวกเขาได้แข็งแกร่งอย่างมากโลกเซียนในตอนนี้คงจะถูกทำลายแล้วแต่การโจมตีครั้งนี้หากโจมตีดวงอาทิตย์ของโลกเซียนได้สำเร็จโลกเซียนก็จะถูกทำลายในทันทีท่านแม่เห็นว่าดวงอาทิตย์ของโลกเซียนกำลังจะถูกโจมตี ภายในฟ้านอกสวรรค์บุตรสาวคนหนึ่งของหลี่ซูร้อนใจยิ่งนักจักรพรรดิโบราณกอดไม่ได้ที่จะหยุดฝีเท้าเตรียมที่จะลงมือแล้วแต่เวลานี้ด้านหน้าดาวขนาดใหญ่นั้นเงาร่างเล็กๆก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันนี่ก็คือหลี่ซูที่กำลังพิสูจน์มรรคในกระบวนการพิสูจน์มรรคร่างกายจะหลอมรวมกับมรรคเป็นไปไม่ได้ที่จะมองเห็นแต่หลี่ซูกลับปรากฏตัวขึ้นพอปรากฏตัวขึ้นหลี่ซูเพียงแค่ดีดนิ้วหนึ่งครั้งก็ดีดดาวขนาดใหญ่นั้นออกไปจากนั้นภายในร่างกายของเขาแต้มพิสูจน์มรรคที่สะสมมาหลายล้านปีก็ได้ถูกใช้ไปในทันทีจากนั้นเขาก็ก้าวเท้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าวก้าวนี้พอก้าวออกไปทั่วทั้งฟ้าดินก็สั่นสะเทือนแต้มพิสูจน์มรรคที่สะสมมาหลายล้านปีได้ต้านทานอันตรายทั้งหมดให้กับหลี่ซูทำให้เขาก้าวขึ้นสู่ระดับจักรพรรดิเซียนได้สำเร็จบนท้องฟ้ารัศมีมากมายนับไม่ถ้วนได้ตกลงมาทั่วทั้งสามภพต่างก็ได้ยินเสียงดนตรีที่ไพเราะยิ่งนักโลกในสายตาของหลี่ซูก็ได้กว้างใหญ่อย่างไม่มีที่สิ้นสุดอริยมหามรรคสำเร็จแล้วการตกปลาครั้งนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วสำเร็จแล้วจริงๆภายในฟ้านอกสวรรค์จักรพรรดิโบราณเผยรอยยิ้มที่งดงามออกมาจบตอน